ทนไม่ได้ อร่อยมาก breading procedure มือแห้งใส่เข้าไปในนี้ มือเปียกไข่กับแป้งกลายเป็นกาวแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็มือแห้งอีกเสร็จแล้ว
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ไวๆปรุงสำเร็จ
วันนี้อาจจะยาวหน่อยนึงแต่ว่ามันโคตรอร่อยเลยมันโคตรอร่อยเลยเชฟทิวาครับผมขออนุญาตคอปปี้เลยนะผมไปที่ร้านชื่อดิคันดรานะครับอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็เป็น chef's table ของเชฟทิวาที่นั่นท่านผู้ชมผมพาเพื่อนจากเมืองนอกไปกินแล้วปรากฏว่ามันจานนี้อร่อยมากๆก็คือข้าวทงคัตสึราดด้วยน้ำแกงแดงที่เป็นน้ำแกงไทยเนี่ยนะทำจากฟักทองแต่ว่ามันเป็นครีมี่เพราะว่าเอาไปปั่นหมดเลยจะบอกให้ว่ามันอร่อยมากแล้วมันออกมาโคตรสวยเลย วันนี้เราเริ่มทำเรื่องหมูก่อนนะครับใช้สันนอกหมูนะครับทุบ พอทุบแล้วเนี่ย1จะทำให้มันนุ่ม2เพราะว่าเราจะชุบแป้งทอดมันจะทอดได้เร็วขึ้น นี่คือ3เกลอนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยขาวน้ำปลาเข้าไปนิดนึงแล้วก็เอาหมูไปหมักไม่ต้องหมักนาน 15-20 นาทีก็ได้อันนี้สามารถทำไว้ได้ล่วงหน้า1วันเลย breading procedure แป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยต้องใช้2มือใช่ไหมมือหนึ่งคือมือแห้งมือหนึ่งคือมือเปียกมือแห้ง นะครับ ใส่เข้าไปในนี้ มือเปียกใส่เข้าไปในไข่ทำไมไข่กับแป้งกลายเป็นกาวแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็มือแห้งอีก อันนี้เสร็จแล้วพร้อมแล้วตอนนี้จะมาทางแกงแดงฟักทองผมก็เอาน้ำมันพืชใส่เข้าไปในนี้นิดนึงใส่เครื่องแกงแดงเข้าไปในนี้เลยพอมันร้อนแล้วเนี่ยท่านผู้ชมรีไฟเพราะว่าท่านผู้ชมจะต้อง ผัดมันใช่ไหมดูสิมันเป็นก้อน แล้วมันร้อนเกินไปท่านผู้ชมก็เอาหัวกะทิใส่เข้าไปในนี้นิดนึงคนละเลงทำให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ได้ผัดได้ง่ายๆภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า spreadable หมายความว่าปาดได้ง่ายๆไม่ให้มันเป็นก้อนน้ำมันก็จะไม่เยอะเมื่อสมัยก่อนที่เราทำเนี่ยเราใช้หัวกะทิแล้วรอให้มันแตกมันแต่เรามาใช้ UHT เนี่ยมัน homogenize ซึ่งมันหมายความว่ามันจะไม่แตกมันเราก็เลยต้องเอาน้ำมันกับเครื่องแกงแล้วก็กะทินิดหน่อยเอามาผัดแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับสิ่งที่ผมจะใส่เนี่ยเหมือนเราใส่โปรตีนเข้าไปอ่ะเข้าใจใช่ไหมผมก็เลยเอาฟักทองเนี่ยเข้าไปผัดเลยให้มันเข้าเนื้อแล้วก็เร่งไฟนิดหนึ่งได้ละพอไฟร้อนปั๊บ ผมก็เอากะทิใส่เข้าไปครับแล้วคนให้น้ำแกงเนี่ยมันกระจายไปให้ทั่ว ขูดก้นหม้อให้เรียบร้อยเลยนะให้ไม่มีตะกอนที่จะทำให้มันไหม้ได้แล้วก็ปิดฝารอให้มันเดือดระหว่างที่รอท่านผู้ชมผมอยากคุยกับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียของผม chefmcdang Channel นะครับที่อยู่ที่ YouTube ซึ่งเราดูกันตอนนี้นะครับแล้วก็มี Instagram ที่เป็น chefmcdang นะครับเหมือนกันและมี Facebook Page ซึ่งเป็น chefmcdang เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นติดตามชมติดตามผมหมายความว่า subscribe นะแล้วก็ไลค์ผมแล้วก็แชร์ผมแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ฟักทองเนี่ยผมเอาเนี่ยมาบี้ ถ้าบี้ได้ละสุกแล้วชิมก่อนก็ โอเค เริ่มด้วยน้ำตาลแต่ไม่ต้องเยอะพอให้เขามีความรู้สึกว่ามันหวานนิดๆ หวานนิดนิดแกงกะทิ น้ำตาลเสร็จแล้วน้ำปลานะครับผมก็ใส่น้ำปลา เข้าไปก่อนนิดเดียวนะแล้วค่อยชิม ตอนนี้ได้แล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือปิดไฟเอาใบโหระพาใส่เข้าไปแล้วคนให้มันมีกลิ่น ในน้ำแกง ตอนนี้นะครับก็เอาแกง ใส่เข้าไปในนี้ นี่เราจะทำเป็นซอสครับ ผมว่าข้นไปนิดนึงผมก็เลยขออนุญาตเติมน้ำนิดนึงนะครับน้ำซุปนะไม่มีอะไรหรอก อ้าว หลังจากนั้นกรองครับไอกระชอนเนี่ยภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าชินัวภาษาอังกฤษเรียกว่า China cap มันเหมือนหมวกคนจีนเขาก็เลยเรียกว่า China cap แต่ว่าชินัวเนี่ยมีไว้สำหรับกรองอะไรที่บอกว่าคุณไม่อยากได้เนี่ยเห็นไหมชิ้นส่วนอะไรเลยคุณอยากได้ล้วนๆเลย แล้วสีมันก็จะไม่เปลี่ยนทุกสิ่งก็ยังไม่เปลี่ยน อร่อยมาก แล้วมันเผ็ดแบบปลายๆใช้ได้เลยครับ นี่คือซอสที่เราจะราดกับทงคัตสึตอนนี้เราก็จะมีทงคัตสึ เหลือแต่แค่ทอด คนไทยเราชอบทอดน้ำมันเยอะๆ ถ้าชุบแป้งทอด ชุบเกล็ดขนมปังทอด ทำไมต้องทอดน้ำมันเยอะๆ เปลืองด้วยนะครับ ผมเนี่ยน้ำมันพืชเนี่ยมา แล้วก็เทแค่นี้เอง ผมก็ขอเอาอันนี้ลง อันนี้ลง แล้วผมหรี่ไฟเลยครับ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม ไม่ต้องกลับทีเดียว สวยอะ เนี่ยสวยไหม สีสวยไหม เนี่ยครับ ถ้าอยากจะรู้ว่ามันสุกหรือยังนะ เอามีดเนี่ยจุ่มไป สุกแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่ามันไม่ยังไม่ ไปตุบตุบตุบเลยนะครับ อันนี้สุกแล้ว ตอนนี้ผมจะราดซอส แล้วไอ้หมึกแดงก็ทนไม่ได้ <laughs> ขอโทษนะ มันทนไม่ได้จริงๆ อร่อยมากเนี่ยครับไข่ทงคัตสึกับซอสแกงแดงฟักทอง ต้องขอบคุณทิพรสหัวมะลายและไวๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ลองทำดูทำไม่ได้ไว้ก่อนล่วงหน้า เก็บฟรีซไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาอุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้ทงคัตสึเนี่ยนี่ก็ทำไว้ล่วงหน้าได้ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ ทอดไปครึ่งทางก็ได้ แล้ว ทำให้เย็นแล้วฟรีซได้จ้าเอ๋แล้วโยนเข้าไปในเตาอบ แล้วก็มาเสิร์ฟแบบนี้ได้ มันง่ายมากนะครับ โอเค อกเป็ดรมควันซอสส้ม มันสุกแล้ว ผมจะบอกให้ว่ามันไม่เค็มเกินไป มันพอดี แล้วมันหอมมากเลย เทบาลันดีเข้าไปแล้วจุดไฟ แล้วมันก็จะมีกลิ่นที่หอมหวนชวนกินเลยครับ ไม่เคยมีใครทำมาก่อนใช่ไหม ลองทำดูนะครับ